สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตในการทำเครื่องหมายแสดงความไว้อาลัยนั่นก็คือมีลักษณะเป็นแบบ นี้นะคะเดี๋ยวนะคะจะได้เห็นภาพ ดังนั้นวันนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้การทำขั้นตอนการทำที่ง่ายๆกับวัสดุอุปกรณ์ที่เรามี ง่ายๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราหาเข็มกลัดชนิดที่ว่าสำหรับกลัดด้านหลัง ที่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีการกลัดด้านหลังแล้วปึ๊บเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าเราหาไม่ได้ ให้เราใช้เข็มกลัดธรรมดาอย่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตว่าถ้าในกรณีแบบนี้แหละที่เราจะเห็นรอยอย่างเงี้ย เราจะต้องมีดอกกุหลาบมาติดตรงนี้ เพื่อปิดบังรอยตรงนี้และให้ดูสวยงามขึ้นเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำดอกกุหลาบ ซึ่งการทำริบบิ้นไขว้อย่างนี้เนี่ยทุกท่านน่าจะทำได้อยู่แล้ว ทุกท่านน่าจะมีทักษะตรงนี้เป็น เรื่องที่ไม่ยากนะคะ แล้วก็การกัดเข็มกลัดเนี่ยเรากัดง่ายๆ ด้วยการ จะจะเป็นแทงขึ้นหรือแทงลงก็ได้นะคะ ตามแต่สะดวก หลังจากที่เราได้ทำโบแสดงความไว้อาลัย ซึ่งมีลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านติดเข็มกลัดอย่างนี้ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปอ่ะ เราจะมาทำกุหลาบดำเพื่อติดบริเวณตรงกลางนี้ เพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการปิดรอยของเข็มกลัดตรงนี้ด้วย ให้ท่านตัดริบบิ้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้ขนาด ประมาณนี้ ซึ่งดิฉันเนี่ยไม่ได้ ฟิกลงไปว่าจะต้องมีขนาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะอยากได้ดอกกุหลาบที่มีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความพอใจดังนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ให้ท่านนำริบบิ้นมา แล้วก็จับริบบิ้นให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างนี้ นะคะ หลังจากนั้นให้ท่าน ค่อยๆม้วนเข้าไปด้านใน ซึ่งตรงนี้ จะเป็นส่วนของเกสร ตรงจุดนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำให้มีความ แน่นพอสมควรนะคะ นี่นะคะ เราก็จับเข้าไป จับเข้าไป นี่นะคะ พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งละ ให้ท่านนะคะ จับให้ขนาดบิดขึ้นพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดกลับมา ให้ตรงส่วนเกสรนี่แน่นก่อนนะคะ บิดกลับมานะคะ บิดกลับมา ขนาดแต่ละท่านที่ทำเนี่ยขนาดก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าจะมีเรื่องของ ความชำนาญด้วย นี่คือกุหลาบที่เราพันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งลักษณะความงดงามแล้วก็ ความสวยของดอกกุหลาบเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็ความถนัด อาจจะทำบ่อยๆ เมื่อทำบ่อยๆแล้วก็จะทำให้ให้งดงามได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะสวยมากกว่านี้ด้วย ดังนั้นเมื่อเราได้ดอกกุหลาบแล้วนะคะ ให้เรา นำมาติดบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งวิธีการติดเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งกาวแล้วก็ใช้ได้ทั้งเข็มกับด้ายที่เราเตรียมไว้นะคะ ในกรณีที่เราจะใช้เข็มกับด้ายในการติด ให้เรานะคะ ใช้การเสียบจากด้านหลังมา เพื่อที่ว่าไม่ให้ปมตรงนี้นะคะ มาเห็นชัดบริเวณด้านหน้า เพื่อความสวยงามนะคะ ท่านก็จับตรงนี้ให้แน่นนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไป อย่างนี้ ปักลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความคงทน แต่เราต้องพยายามไม่ให้ไปโดนกลีบบนนะคะ พยายามให้อยู่ตรงบริเวณเกสร เพื่อที่ว่าเป็นการซ่อนด้ายไปด้วยนะคะ ให้แน่นนะคะ ให้แน่น แล้วเราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเราก็จะ มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็เน้นด้านหน้านะคะ ด้านหลังไม่เป็นไร แต่ก็อย่าให้เลอะเทอะมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อนเข็มซ่อนด้ายดีๆ ก็จะเลอะเทอะนะคะ เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกมาสวยงาม เนี่ยทำสดๆนะคะ ก็จะมี <laughs> ความเปิ่นเป๋อบ้าง อ่า นี่นะคะ เมื่อเราคิดว่าแน่นดีแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการซ่อนด้าย ซึ่งวิธีการเนี่ยก็มีหลายแบบในการซ่อนด้ายต่างๆ นี่ก็จะเป็นริบบิ้นแสดงความไว้อาลัยนะคะ ที่เราได้ทำการติดดอกกุหลาบสีดำตรงบริเวณตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความสวยงามขึ้น แล้วก็ไม่เห็นรอยของเข็มกลัดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านอาจจะทำดอกที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือเล็กประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งไม่เท่ากัน ในส่วนกรณีตรงนี้เนี่ย บางท่านอาจจะคิดว่าทำไมต้องใช้ด้ายเย็บถึงสองครั้ง เย็บตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ต้องมาเย็บตรงกุหลาบดำด้วยอีกหนึ่งครั้ง ทำไมไม่ใช้เข็มกลัดในการกลัดทีเดียวพร้อมกัน อันนั้นจะทำให้ลักษณะตัวของริบบิ้นเนี่ยไม่มีความแน่นแล้วก็ไม่คงทนนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดทำให้ระหว่างที่ทำเนี่ยโบดำก็หลุด กุหลาบดำก็หลุดนะคะ ดังนั้นการใช้เข็มและด้ายเย็บทั้งสองจุดเนี่ยก็จะทำให้มีความแน่นแล้วก็ง่ายต่อการจับในระหว่างประดิษฐ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกท่านสามารถนำไปใช้ทำที่บ้านของท่านได้เลยกับวัสดุอุปกรณ์ที่บ้านที่มีอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ